คลิปนี้จะมาแนะนำการดาวน์โหลด media จาก Pinterest iPhone iPad iOS ทำยังไง มาดูกันค่ะ
โอเค วิธีการทำนะคะ ให้เราเข้ามาในแอปพลิเคชัน Pinterest เดี๋ยวอิงจะสาธิตของรูปภาพแล้วก็วิดีโอเนาะ เริ่มกันที่รูปภาพนะคะ รูปภาพก็ง่ายๆค่ะ กดเข้าไปในรูปที่เราต้องการเนาะ จากนั้นเขาจะมีจุดสามจุดอยู่ข้างบนตรงนี้มานะคะ อ่าเราก็กดเข้าไปปุ๊บ และกดดาวน์โหลดค่ะ โอเคนะคะ แล้วสำหรับวิดีโอเนี่ย พอเรากดเข้าไปปุ๊บ เขาจะไม่มีจุดสามจุดเหมือนกับรูปภาพเนาะ วิธีการทำนะคะ ก็ให้เราเนี่ยมากดที่จุดสามจุดข้างล่าง กดคัดลอกลิงก์ ทีนี้ก็เข้าไปใน Safari ค่ะ พิมพ์ Pinterest Download นะคะจากนั้นเราจะใช้ของเว็บไซต์อันแรกเลยนะคะ expert p h p dot com พอเข้ามาปุ๊บเนาะเขาจะมีที่ให้เราใส่ลิงก์นะคะ แล้วก็กดค้างแล้วก็วางได้เลยค่ะ จากนั้นกดดาวน์โหลด ก็จะขึ้นมาเป็นวิดีโอแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาเลือกความละเอียดที่เราต้องการเนาะ จากนั้นกดดาวน์โหลดลิงก์ค่ะ อ่ะ เมื่อขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บนะคะ ให้เรามาที่การแชร์ข้างบนตรงนี้นะ แล้วก็เลือกบันทึกไปยังแอปไฟล์ค่ะ เลือกที่ที่เราต้องการจะเซฟไว้นะคะ กดบันทึกได้เลย แล้วจากนั้นเนาะ เวลาที่เรากดบันทึกเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะมีสัญลักษณ์คล้ายๆการดาวน์โหลดขึ้นมาอยู่ข้างๆนะคะ ก็ให้เรากดเข้าไป และกดที่ไฟล์ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมาค่ะ กดการแชร์อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วเขาจะมีแถบบันทึกวิดีโอขึ้นมาให้เราตรงนี้เนาะ เราก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้ววิดีโออันนี้เนี่ยเขาจะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเราละ อ่ะ แล้วทีนี้เราเข้ามาดูในรูปภาพหรือว่าโฟโต้นะคะ กดที่ล่าสุด เราจะเห็นว่ามีคลิปวิดีโอที่เราเพิ่งไปเอามานะคะ รวมไปถึงรูปภาพด้วยก็จะอยู่ในนี้เลยเนาะ